เพลิงนะครับ แฟนบอลยังคงหลั่งไหลมากันนะครับเยอะทีเดียวครับ โอ้แฟนบอลก็กำลังหลั่งไหลมากันครับตอนนี้ หลั่งไหลกันมาเยอะทีเดียวครับวันนี้แฟนบอลศรีสะเกษนะครับเยอะมากๆนะครับวันนี้ นี่ครับเสื้อใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อวันนี้นะครับ T2 นะครับสวัสดี T2 นะครับวันนี้ โอ้แฟนบอลหลายแห่งนะครับพี่น้อง ศรีสะเกษยูไนเต็ดพบกับบางกอก FC นะครับวันนี้ เมืองเอาครับพี่น้องครับชาวศรีสะเกษเฮานะครับ ชาวศรีสะเกษเฮาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ชอบดูฟุตบอลนี่ลีครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ พูดครับมันนั่งเล่นกันล่อเวลาเข้าสนาม อ้าวไปไง จับมือ ครับ Facebook กับ YouTube ครับ คนละเครื่องกันครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสดๆจากหน้าสนามนะครับพี่น้องครับ อยู่บริเวณด้านหลังนะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้แฟนบอลมา นี่นะครับนั่งอยู่ทั้งนอกครับพี่น้องครับ โอ้หลั่งไหลเข้าไปแล้วครับพี่น้องหลายแห้งครับ แฟนบอลยังมาท่านนี่ สนามศรีน พี่น้องครับหลังฝั่ง หลายแล้วพี่น้องครับ ครับพี่น้อง โอ้บอลกับไก่สิแค่แฟนครับก็กำลังเริ่มมานะครับ3 แต้มนะครับวันนี้
แต้มครับ
3ครับนี่ยังไม่เข้าสนามฝั่งนี้ ก็ทำจาก เสื้อพันตัว